พอมีเงินก็ต้องส่งให้แม่ก็คิดแค่นั้น ก็แม่ลำบากใช่ไหม เรารู้อยู่ว่าแม่ลำบาก ครอบครัวลำบากมาตั้งแต่เด็ก เราก็รู้อยู่ เราก็อยากให้แม่สบาย เวลาเราหาเงินได้เท่าไหร่ เราก็ส่งไปให้แม่หมดเลยนะ ส่งไปให้แม่หมดเลย แม่เราก็ดันลำเอียงอีก ไอ้บ้านที่เราสร้างก็จะยกให้น้อง จะยกให้น้อง เราก็เลยหัวใจสลายอ่ะ เหมือนเราทุ่มเทกับครอบครัวเราทุกบาททุกสตางค์อ่ะ แต่ว่าพอถึงเวลาเขาไม่ให้เรา เขาไม่ให้เรา เขาจะยกให้น้อง เราก็เลยหมดศรัทธาในตัวแม่เรา เราหมดศรัทธาในตัวแม่เรา ทีแรกหมดศรัทธาในตัวพ่อ ทีนี้ก็มาเจอผู้ชายไม่ดีหรอก เราก็หมดศรัทธาในมนุษย์ <laughs> มาเจอแม่เราอีก เราก็หมดศรัทธาในตัวแม่เราอีก ปัจจุบันนี้นะ กลายเป็นคนที่ไม่ศรัทธาในอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ เพราะว่าเจอแต่คนหลอกลวง ขนาดครอบครัวเดียวกันแท้ๆยังทำร้ายกัน น้องชายก็ไม่ดีกับเรา ทำร้ายเรา ทำแย่ๆกับเรา น้องสาวก็ทำไม่ดีกับเรา ทำร้ายเรา ทำแย่ๆกับเรา สรุป เกิดมามีพ่อ มีแม่ มีน้องสองคน แต่เหมือนตัวคนเดียว แต่เหมือนตัวคนเดียว ไปพึ่งพาอาศัยใครก็ไม่ได้ ทุกคนก็เห็นแก่ตัวกันหมด เห็นแก่ตัวกันหมด เราก็เลยกลายเป็นซึมเศร้าอ่ะ เป็นซึมเศร้า เป็นแบบใช้ชีวิตแบบประชดชีวิต ใช้ชีวิตแบบโสทิ่มอ่ะ ใช้ชีวิตแบบประชดชีวิต จะตายก็ไม่เสียดาย จะเป็นจะตายก็ช่างมันอะไรเงี้ย หาเงินได้ก็กิน กิน ก็กิน ก็เที่ยว ก็สนุกสนานไปวันๆ ตายไม่กลัวอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละ เพราะว่าเราผิดหวังกับแม่เรา ผิดหวังกับพ่อเรา ผิดหวังกับผู้ชาย ผิดหวังกับน้องสองคน ไม่มีใครดีกับเราสักคนเดียว แล้วทีนี้ก็ เราก็มาเจอแฟนเรานะคะ แฟนเราปัจจุบันนี้นะคะ ไม่ได้คาดหวังอะไรเลย เพราะว่าเรา เจอแต่คนทำร้ายเรา ทำร้ายจิตใจเรา เราก็เลยไม่คาดหวังใดๆนะคะ ไม่คาดหวังใดๆ เป็นคนโสด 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 ไปสมัครเว็บหาคู่นะคะ ไปสมัครเว็บหาคู่ก็มาเจอกับแฟนคนปัจจุบันนี่แหละค่ะ เขาทักมาคุยกับเรา เขาทักมาคุยกับเราในเว็บหาคู่ เราก็ตอบเขาไป อะไรประมาณนี้ ที่เราตอบเขาเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาหล่อ <laughs> แค่นั้นเอง ไม่ได้คิดอะไรเยอะ ไม่ได้คิดหรอกว่าเขาจะมาจริงใจจริงจังอะไรกับเรา ไม่ได้คิดอะไรเลย คิดแค่ว่าเขาหล่อดี แค่นั้น คิดแค่ว่าหน้าตาหล่อดีว่ะ ฝรั่งคนนี้ เขามาคุยกับเรา เราก็คุยกับเขา ไม่ได้คาดหวังอะไรเลย เพราะว่าเราผิดหวังในความรัก ผิดหวังเรื่องครอบครัวมาทั้งชีวิตเรา ไม่เคยสมหวังสักครั้งเดียว พูดแล้วก็จะร้องไห้ <laughs> สงสัยเป็นโรคซึมเศร้า บางทีก็ฮอร์โมนก็ทำให้เราแบบอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะ แล้วก็วัยทองอะไรประมาณนี้นะ นั่นแหละ ชีวิตเราตั้งแต่เกิดมาไม่เคยสมหวังอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องครอบครัวพ่อแม่ หรือคนรักก็ไม่เคยสมหวังเลยในชีวิตนะคะ ไม่เคยสมหวังในชีวิตเลยสักครั้งเดียว ก็นั่นแหละมาเล่นเว็บหาคู่เจอแฟนคนปัจจุบัน ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรใดๆไม่คาดหวังอยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่คิดอยู่แล้วว่าจะมีคนมารักเราจริง ไม่เคยคิดหรอก เพราะว่าเราหน้าตาก็ไม่ได้สวย ไม่ได้รวย ไม่ได้มีข้อดีอะไรสำหรับเรา เราก็เป็นแค่คนแบบเนี้ย คนห้าวๆ คนพูดตรงไปตรงมา บางทีตรงเกินไปคนเขาก็ไม่ชอบ พูดไม่เข้าหูคนอะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าพูดไม่เข้าหูหรอก เราเป็นคนตรงๆ หมายถึงว่า ถ้าเขามาดีกับเรา เราก็ดีตอบแค่นั้นเอง แต่ถ้าเขามาดูถูกเหยียดหยามเรามา กระทำกิริยาไม่ดีกับเรา เราก็โต้ตอบไปแค่นั้นเอง เราแค่เคยเป็นคนที่เคยเป็นคนดีที่ยอมคน อะไรก็ยอม อะไรก็ยอม ยอมแล้วก็ใจดี ใจดี ใจดี ช่วยคนนั้น ช่วยคนนี้ พอช่วยเขามากๆ เขาก็ไม่ได้เคารพนับถือ เป็นคนดี โลกสวยไง เป็นคนดี เป็นคนดี แล้วคิดว่าเขาจะดีตอบไม่ เขาไม่ได้ดีตอบ เขาเหี้ยตอบเรานะจ๊ะ นั่นแหละ เราเลยได้เรียนรู้ว่า ต่อให้คุณเป็นคนดียังไง คุณต้องทำดีให้ถูกคนนะ ถ้าทำดีกับใครก็ตามที่เหี้ยกับคุณ ชีวิตคุณก็ไม่ได้ดีขึ้นหรอก ไม่จำเป็นต้องทำดีเฉพาะกับคนที่เขาหวังดีกับเราแค่นั้น นี่แหละคือสิ่งที่ได้เรียนรู้มานะคะ ไม่ต้องไปเป็นคนดีโลกสวยอะไรมากมาย คุณแค่ต้องทำความดีกับคนที่เขาดีกับคุณเท่านั้น กับไอ้แม่งคนที่เห็นแก่ตัวคนที่ชั่วๆคนที่เข้ามาหาเราเพราะอยากยืมเงินคนที่เข้าหาเราเพราะหวังผลประโยชน์น่ะ ไม่ต้องไปทำดีกับมันค่ะ ไม่อยากเป็นนางเอกค่ะ มันตอแหลมาก็ตอแหลกลับค่ะ เมื่อก่อนเป็นคนดีก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้เราดีขึ้น ก็เลยคิดแบบนี้ คิดแบบว่าตาต่อตาฟันต่อฟัน ดีมาก็ดีกลับ เหี้ยมาก็เหี้ยกลับแค่นั้นเอง เป็นคนคิดแบบนี้ตรงไปตรงมานั่นเอง นั่นแหละก็มาเจอแฟนในเว็บหาคู่แน่นอน ชอบเขาเพราะว่าเขาหล่อแค่นั้นเอง ชอบในความหล่อแต่ไม่ได้รักกัน ไม่ได้รักเขาไม่ได้รักเขา ไม่ได้รักเขา เจอในเว็บหาคู่ก็นัดเจอกัน นัดเจอกัน นัดเจอกันแล้วก็ตกลงคบหาดูใจกัน แค่นั้น ง่ายๆง่ายๆแค่นั้น เราก็เผื่อใจเนาะเราก็เผื่อใจอยู่แล้ว เพราะว่า อายุก็เยอะแล้วนะ ตอนที่เจอกันอะอายุ30กว่าแล้ว เจอกันตอนอายุ30กว่า ตอนนี้คบกันมาทั้งหมด9ปีแล้วนะทุกคน คบกันมาทั้งหมด9ปี กับคนที่เราไม่คิดว่าจะไปกันรอด <laughs> คนที่คิดว่าไปกันไม่รอดแน่นอน เพราะอะไร มันมีหลายสาเหตุ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเพราะอะไร เพราะว่า แฟนเขาเป็นโรคซึมเศร้า เป็นโรคไบโพล่านั่นเองนะคะ แล้วเขาเป็นหนักกว่าเราเยอะมาก เขาเป็นหนักกว่าเราเยอะมาก เราก็เป็นโรคซึมเศร้านะ เราก็เป็นไบโพล่า แต่ เราจะไม่รุนแรงร้ายแรง เราจะไม่เป็นหนักเท่าเขา แต่เขาเป็นหนักกว่าเรา เพราะว่าเขาอาจจะเจอ หนักกว่าเราเขาเจอหนักกว่าเรา เขาเจอหนักกว่าเรา เขาหนักกว่าเรายังไง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง ตอนคบกันใหม่ๆก็โอเค ทุกอย่างก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ติดอยู่อย่างเดียวคือ แฟนเขาจะชอบไปดื่มเหล้ากับเพื่อน เขาจะไปดื่มเหล้ากับเพื่อน ตอนบ่ายๆเย็นๆเนี่ยออกไปแล้ว ใหม่ๆเราก็ไปด้วยนะ ใหม่ๆเราก็ไปด้วย ก็ไปนั่งที่บาร์แหละ มันก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องผู้หญิงหรืออะไรหรอก ไปนั่งที่บาร์แล้วก็ไปดื่มเบียร์ กินเบียร์กินเหล้ากับเพื่อนแค่นั้นแหละ ใหม่ๆเราก็ไปด้วย แต่หลังๆเราไม่ไปอ่ะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ ไม่ชอบนอนดึก เราเป็นคนไม่ชอบนอนดึก ถามว่าเรากินเหล้าไหม เราไม่กินเบียร์ กินเบียร์ไม่เป็น ไม่ชอบ กินเหล้าเป็นอยู่อย่างเดียวคือ Black Label เรากินเป็นอยู่อย่างเดียวคือ Black Label ผสมโค้กใส่น้ำแข็งแค่นั้น เออ แล้วก็เราก็เป็นคนที่ไม่ใช่สายปาร์ตี้ ไม่ใช่สายปาร์ตี้นะ เป็นคนอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน เป็นคนชอบอยู่บ้าน เออ เป็นคนรักบ้าน เป็นคนชอบอยู่บ้าน เป็นคนที่ไม่ชอบนอนดึก เออ ไม่ชอบปาร์ตี้ นานๆ นานๆทีโอเคก็ได้ ไม่เป็นไร นานๆทีปาร์ตี้ได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าไปทุกวันไปทุกคืน แฟนเราไปกินเหล้ากับเพื่อนทุกคืน ตอนเย็นๆบ่ายๆเนี่ยเริ่มออกไปแล้ว แล้วกว่าจะกลับ กลับเช้าทุกวันค่ะทุกคน กลับเช้าทุกวัน เออ ใหม่ๆเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่พอนานๆเข้า ปีแรก กลับเช้าทุกวัน